สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของเล่นล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถแคปภาพแคปแบบไปก็ได้นะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้นะคะทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะที่เพจ Facebook Yamroll Shop นะคะ อันนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะคะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามาค่ะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้ 2 ช่องทางนะคะ จะมีทาง Shopee นะคะ แล้วก็จะเป็นทาง TikTok Shop ค่ะ ทุกช่องทางนะเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ มาเริ่มที่สไลม์กับน้ำลายเอเลี่ยนกันก่อนนะคะ แบบแรกนะจะเป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ ราคานะคะกระปุกละ 35 บาท3กระปุก 100 นะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ Unicorn Poop นะคะ ก็จะเป็นแบบแพ็กเกจอุนจิแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะคะ สีใหม่จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเป็นมุกๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็สีเดิมนะคะ เป็นสีสายรุ้งนะ อันนี้สายรุ้งแล้วก็จะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ตัวนี้นะคะกระปุกอาจจะมีบุบเล็กน้อยนะคะ ก็อันนี้ราคา 35 บาทนะคะ 3 กระปุก 100 ค่ะ น้ำลายเอเลี่ยนแบบขวดน้ำนะคะ ตัวนี้กระปุกน่ารักมากทำเป็นลายขวดน้ำแบบนี้นะ เนื้อก็จะเป็นหนึ่งๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนสีขุ่นนะคะ มีสีสีให้เลือกนะ สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขวดแบบยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ เนื้อก็จะเป็นแบบน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ สีขุ่นเหมือนกันเลยนะ ราคานะคะกระปุกละ 35 บาท 3 กระปุก 100 นะ สามารถคล้าแบบกันได้นะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบขวดค็อกเทลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดยาวแบบนี้นะคะ ราคานะคะ 35 บาท 3 กระปุก 100 เหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นสไลม์แมวนะคะ ด้านล่างนะจะเป็นแบบเปลวเพชรแบบนี้นะคะ สีตัวนี้คือสวยมากนะ จะเป็นสีแบบวิงวับนะคะ 35 บาท 3 กระปุก 100 ค่ะ เซตทำสไลม์นะคะ ตัวนี้นะจะมีกล่องให้นะคะ แล้วก็จะเป็นขั้นตอนการทำนะคะ ด้านในนะจะมีเป็นกาวนะคะ มีเป็นบอแรกไม้คนแล้วก็ช้อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นถ้วยตวงนะ อันนี้จะมีสีด้วยนะคะ ก็ถ้าเป็นแบบมีสีผสมให้ด้วยนะคะ จะเป็นราคา 55 บาทนะ ส่วนตัวอย่างอันนี้นะคะ จะเป็นแบบไม่มีสีนะคะ ถ้าไม่มีสีด้วยจะเป็นราคา 50 บาทนะ สามารถเลือกแบบได้นะคะ สไลม์แก้วน้ำนะคะ ตัวนี้นะจะทำเป็นเหมือนแก้วน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะจะเป็นสไลม์นะคะ ตัวนี้สีสวยมากนะ จะเป็นสีใสด้านบนนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีมุกแล้วก็จะให้กากเพชรเยอะมากเลยนะ อันนี้จะมีสีสีนะคะ สามารถเลือกสีกันได้นะคะ มีสีม่วงนะคะ สีน้ำเงินนะ สีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีส้มนะ ราคานะคะกระปุกละ 39 บาทค่ะ สไลม์แถมโฟมนะคะ ตัวนี้ด้านในนะคะ จะได้เป็นสไลม์สีมุกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกากเพชรนะคะ ด้านบนนะจะได้เป็นเม็ดโฟมไปด้วยนะคะ อันนี้ราคานะคะกระปุกละ 39 บาทเท่านั้นนะ จะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ มีชมพูนะคะ มีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นม่วงพาสเทลแบบนี้ อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ สนใจสีไหนแคปภาพได้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ กับสีเขียวด้วยนะ ราคา 39 บาทเท่านั้นค่ะ สลามน้ำผลไม้นะคะ ตัวนี้นะด้านล่างนะคะ จะเป็นสลามนะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะมีเป็นผลไม้ตกแต่งให้นะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะได้เป็นช้อนไปด้วยนะคะ จะได้ไปยกเซตแบบนี้นะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ ราคานะคะกระปุกละ 65 บาทค่ะ มีสีตามนี้เลยนะคะ แต่ละสีก็จะมีผลไม้ตกแต่งแตกต่างกันไปด้วยนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นของเล่นบีบแบบขนมปังนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นปาท่องโก๋นะคะ ตัวนี้แพ็กเกจก็จะได้ไปแบบนี้นะคะ ตัวอย่างด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้นะคะจะเหมือนปาท่องโก๋ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ เหมือนของจริงมากเลยนะ แล้วเนื้อนะคะจะมีความเหนียวเหนียวหนึบๆนะคะ เป็นเหมือนปาท่องโก๋แบบนี้นะคะ ปาท่องโก๋ยักษ์นะ ยืดได้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้น่ารักมากแนะนำนะ อันนี้ก็มาใหม่นะคะ จะได้แพ็กเกจแบบนี้ไปด้วยนะ ราคานะคะ ราคาชิ้นละ 59 บาทค่ะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็น bun สับปะรดนะคะ หรือว่า pineapple bun นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบ bun แบบนี้ชิ้นใหญ่นะ แล้วก็จะได้ที่คาดไปด้วยนะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนื้อมีความเหนียวๆนะคะ แล้วก็บีบขยะได้เยอะมากนะ ราคา 59 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบของเล่นบีบราคาชิ้นละ 30 บาทนะ อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่บีบค่ะ ด้านในนะจะเป็นเม็ดเบบี้คริสตัลสีชมพูอ่อนนะคะ ตัวนี้คือสวยมากแล้วก็บีบมันนะ จะเป็นแบบเม็ดๆด้านในนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Panda Ball บีบนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบของเล่นบีบนะคะ กลมๆแบบนี้ แล้วก็จะเป็นหน้าแพนด้านะคะ เนื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีความเหนียวๆนะคะ แล้วก็บีบขยายได้ค่ะ น่ารักนะ ราคา 30 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นแบบปลาแบนนะ ปลาแบนนะคะ ก็จะเป็นเนื้อนิ่มๆแบบนี้ค่ะ เวลาบีบนะคะจะเหมือนเป็นน้ำนะคะ ด้านในนะ สามารถปาแบนได้นะคะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายมะเขือเทศนะคะ มีสีสีให้เลือกนะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ราคา 30 บาทค่ะ ปลาแบนลายเป็ดนะคะ อันนี้ก็ 30 บาทเหมือนกันนะ เนื้อเหมือนกันเลยนะคะ เวลาบีบก็จะเป็นแบบน้ำๆด้านในนะคะ บีบมันมากเนื้อนิ่มนะคะ อันนี้ลายเป็ดจะมี 3 สีค่ะ ต่อมาจะเป็นปลาแบนลายไข่นะคะ ก็ด้านในจะมีเป็นไข่แดงอยู่ 2 ฟองแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใสนะคะ สีสวยมากแล้วก็บีบเพลินนะคะ 30 บาทนะ สตรอเบอรี่ปลาแบนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบราคา 30 บาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นซาลาเปากล่องทองนะคะ ตัวนี้นะจะได้เป็นกล่องสีทองไปนะคะ แล้วก็เวลาเปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นน้องซาลาเปานะคะ ไซส์ขนาดกลางนะ แล้วเนื้อจะเป็นแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ มีความเหนียวๆอยู่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่อันนี้น่ารักมากแล้วก็บีบมันนะคะ กล่องสวยมากนะ จะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะ ราคา 39 บาทนะ อันนี้ก็มาใหม่นะคะ Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นราคา 39 บาทเท่านั้นนะคะ รอบนี้นะจะมีมาหลายลายมากๆนะคะ ใครอยากดูลายชัดๆ สามารถทักมาทางไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะส่งภาพให้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นประมาณนี้ เป็นสีโทนสายรุ้งนะคะ มีลายนี้ด้วยนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ลายอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสายรุ้งสีเข้มนะคะ มีเฟรนช์ฟรายกับเป็นลายดาวนะคะ สนใจอันไหนก็แคปภาพมาได้นะคะ ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะ 39 บาทเท่านั้นค่ะ ไวรัสบีบนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นลายไวรัสนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นหนังแบบนี้นะคะ เป็นสีใสนะ นิ่มๆ สามารถบีบได้นะคะ ส่วนด้านในเวลาบีบมานะ จะเป็นเบบี้คริสตัลสีใสนะคะ ด้านนอกนะก็จะเป็นกากเพชรแบบนี้นะ ตัวนี้สวยมากแล้วก็บีบมันมากๆนะคะ ราคานะคะ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ ตัวนี้จะมี 3 สีนะ มีสีทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเงินๆนะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นชมพูนะคะ กับสีน้ำเงินด้วยนะ 35 3 ชิ้น 100 ค่ะบอลตาข่ายสีพาสเทลเปลี่ยนสีนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะจะเป็นสีพาสเทลนะ แล้วก็เวลาบีบมาด้านในนะคะ ก็จะเปลี่ยนสีออกมาแบบนี้นะ ตัวนี้คือสีสวยมากนะคะ ก็จะสุ่มสีไปว่าจะได้สีอะไรบ้างนะคะ จะมีเป็นสีชมพูนะ อันนี้สามารถเลือกสีด้านนอกได้นะคะ มีเป็นสีเหลืองนะคะ สีม่วงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีฟ้านะ 35 บาทนะคะ 3 ชิ้น 100 ค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นของเล่นราคาชิ้นละ 45 บาทนะ อย่างแรกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหอยบีบนะคะ ด้านในนะจะเป็นแบบน้องนางเงือกนะคะลอยไปมานะ แล้วก็จะมีเป็นกากเพชรด้วยนะคะ ตัวนี้คือบีบเพลินมากนะ จะมีสีนี้นะคะ นี่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สีฟ้านะกับสีชมพูนะคะ ราคาชิ้นละ 45 บาทค่ะ ดาวบีบนะคะ 45 บาทเหมือนกันนะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เนื้อก็จะเป็นนิ่มๆแบบนี้ค่ะ ซาลาเปาสีพาสเทลนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาบีบจะเป็นประมาณนี้เลยนะ บีบขยายได้เยอะมากนะคะ เป็นสีโทนพาสเทลนะคะ มีสีเขียวนะคะ สีชมพูนะ สนใจสีไหนแคปภาพมาได้เลยนะคะ สีม่วงแล้วก็จะเป็นสีเหลืองด้วยนะ ราคา 45 บาทค่ะ มาชิบะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบยวบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือเนื้อดีมากนะ เวลาบีบก็จะมีความ slow slow แบบนี้ค่ะ ราคา 45 บาทนะคะ แก้วโค้กค่ะ เฟรนช์ฟรายนะคะ ตัวนี้เนื้อจะคล้ายๆกันเลยนะ ราคา 45 บาทเหมือนกันนะคะ มะม่วงบีบนะ ตัวนี้ด้านนอกนะคะ จะเป็นเหมือนตาข่ายผลไม้สีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูด้านในนะคะ จะเป็นมะม่วงนะ ก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะเป็นขอบสีเขียวนะคะ เวลาบีบตัวนี้คือเนื้อนิ่มมากนะคะ มีเสียงเล็กน้อยด้วยนะ จะได้ตาข่ายไปด้วย อันนี้ก็น่ารักนะคะ ราคานะคะ ชิ้นละ 45 บาทค่ะ บอลสายรุ้งแก้เครียดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองเขียวนะ เวลาบีบขยายมานะคะ สีจะอ่อนขึ้นนะคะ เป็นสีขาวประมาณนี้ค่ะ 45 บาทนะคะ แมวบีบนะคะ อันนี้จะมีเป็นสีแดงนะคะ กับเป็นสีเขียวนะ ด้านหลังนะคะ จะทำเป็นขนปุยๆแบบนี้นะคะ เวลาบีบตัวก็จะอ้วนขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็ราคา 45 บาทเหมือนกันค่ะ แอปเปิลเขียวนะคะ 45 บาทนะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้นะ ราคา 45 บาทค่ะ ท่อยืดนะคะ อันนี้เราขายเป็นยกแพ็คนะ 1 แพ็คนะคะ จะได้ไป 4 ชิ้นนะ เป็นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตัวนี้ถ้าซื้อไปเป็นแพ็คนะคะ ตรงนี้สามารถเอาไปต่อกันได้นะคะ แล้วก็รูดทีเดียวยาวๆได้นะคะ แล้วก็หดทีเดียวได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ราคานะแพ็คละ 100 บาทนะคะ ต่อมาจะเป็นแบบของเล่นเข่งนะคะ อันนี้ตัวเข่งด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะ จะมีที่คาดให้นะคะ แล้วก็ด้านในอันนี้จะมี 3 แบบนะคะ แบบแรกนะคะจะเป็นแบบลูกกลมๆนะคะ คละสีกันแบบนี้นะ ราคานะคะ 75 บาทนะ ได้เข่งไปด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ของเล่นบีบไป 3 ลูกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแรกค่ะ แบบต่อมานะคะจะเป็นลายกระต่ายนะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เป็นเหมือนแบบซาลาเปาและปิดแบบนี้นะคะ เนื้อนุ่มนิ่มมากนะคะ นี่จะได้เป็นน้องกระต่ายไป 3 ลูกแบบนี้นะคะ ราคา 75 บาทนะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบลายติ่มซำค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นิ่มๆเหมือนกันนะคะ เข่งละ 75 ค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นเข่งใหญ่นะคะ ก็จะได้ที่คาดไปแบบนี้นะคะ อันนี้ 1 เข่งนะคะ จะได้ซาลาเปาไซส์กลางนะคะ ไปถึง 5 ลูกด้วยกันนะ ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็เนื้ออันนี้นะคะ จะเป็นเนื้อเหนียวๆค่ะ นี่นะแล้วก็จะมีเสียงเวลาบีบด้วยนะคะ ฟินมากนะคะ อันนี้บีบฟินมาก แล้วก็จะได้ไป 5 ลูกสีๆแบบนี้เลยนะคะ เข่งละ 100 บาทนะไดฟุกุกับซาลาเปานะคะ ตัวนี้ราคากล่องละ 100 บาทนะคะ จะได้ไป4ลูกเท่ากันนะ แล้วแต่ว่าชอบลายไหนนะคะ อันนี้กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้กล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ กล่องน่ารักมากนะคะ เหมือนของกินจริงมากๆเลยนะ กล่องละ 100 บาทค่ะ โมนิโมนิลายผลไม้นะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 6 ลายให้เลือกนะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทนะ โมนิโมนินะคะ จะเป็นเหมือนของเล่นบีบจิ๋วนะคะ แล้วก็เนื้อจะเป็นเหนียวๆยุ่นๆแบบนี้นะ เนื้อน่ารักนุ่มนิ่มมากนะคะ ชิ้นละ 15 บาทค่ะ ต่อมาจะเป็นลายสัตว์นะคะ ลายสัตว์อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ แต่ว่าจะเป็นลายสัตว์แบบนี้นะคะ ลายจะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ ชักโครกบีบอุนจิเด้งนะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมด 6 สีให้เลือกนะคะ เวลาบีบจะมีเสียงด้วยนะคะ เป็นเสียงเด้งแบบนี้นะคะ ตรงตัวอุนจิจะเป็นสีกากเพชรนะ อันนี้สามารถเลือกสีได้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 25 บาทค่ะ Bike Chain นะคะ ตัวนี้จะเป็น fidget toy นะ ราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะคะ เวลาเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะ หมุนเพลินมากๆนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองจะเป็นแบบห่วงเล็กนะคะ สีเขียวจะเป็นห่วงใหญ่นะ ราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 เท่ากันค่ะ Wacky Tag นะคะ ตัวนี้นะก็เป็น fidget toy เหมือนกันนะคะ ราคา 25 บาทนะ มี 3 สีให้เลือกนะ สามารถเลือกสีได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหมือนข้อต่อนะคะ แล้วก็จะมีเสียงเวลาหมุนค่ะ นี่นะจะเป็นเสียงประมาณนี้เลยนะคะ หมุนไปเพลินๆได้นะ แล้วก็ข้อต่อสามารถบิดบนล่างได้นะคะ บิดซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะคะ ราคา 25 บาทเท่านั้นนะ อันนี้ก็เล่นเพลินนะคะ จะเป็นแบบดึกๆข้อต่อแบบนี้ค่ะ Monkey Noodle นะคะ ราคาเส้นละ 15 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถยืดได้นะคะ แล้วก็พันกันไปมาได้นะ เป็นเหมือนเส้นดึงๆแบบนี้นะคะ สีสวยมากนะ เลือกสีกันได้เลยนะคะ ราคา 15 บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบของเล่นล็อตใหม่นะคะ แล้วก็นี่นะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ หรือว่าใครนะอยากดูภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคานะคะ สามารถทักมาได้นะคะทางไลน์ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะคะ สามารถทักมาได้นะที่เพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ อันนี้จะเป็น IG นะคะ จะมีภาพของพร้อมราคานะคะ แล้วก็จะลงอัปเดตนะ เวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG y.squishy ค่ะ และใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถสั่งได้นะที่ 2 ช่องทางนะคะ จะมีทาง TikTok แล้วก็ทาง Shopee นะคะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่กับอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ